เป็นคู่จิ้นที่ตอนนี้ชาวด้อมพากันลุ้นพากันเชียร์หนักสุดๆทั้งประเทศไปแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มฮอตที่มีร่างทองเป็นของตัวเองอย่างแน็กชาลี และสาวเกาหลีกามินค่ะ เมื่อล่าสุดกามินได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเป็นครั้งที่สอง มาครั้งนี้ทั้งทำงานและสวีทกับหวานใจหนักสุดๆ ล่าสุด สิบหก มีนาคม แน็กกามินก็ได้ออกงานอีเวนต์คู่กันครั้งแรก กับงาน Eucerin ณ สยามสแควร์ท่ามกลางกองทัพแฟนคลับที่มารอดูความหวาน และมาส่งกำลังใจให้กับคู่นี้กันค่ะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่าอีเวนต์ครั้งนี้ของทั้งคู่ทำเอาสยามแตกสยามหวานไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ
สเปคของกามินแล้วก็แน็กถ้าเอาแบบในอุดมคติแล้วอะสเปคเขาเป็นยังไงขอเริ่มที่กามินก่อน
คำ
아,
อืม
<laughs> 음.
คงตอบตอบอย่างอื่นไม่ได้แล้วเหรอครับ <laughs> กดดันกันขนาดนี้
รอฟังรอฟังนะคุณชาลี
어, 자, 아, 찰리랑 가까워요. 찰리랑 가까운데 제가 아직 찰리를 지금 파악하고 있는 중이라서 어, 찰리 좀 자상하고 찰리처럼 장상, 자상하고 어, 좀 sweet하고 이런 부분이 좀 좋은 것 같아요.
ใกล้เคียงกับพี่แน็กเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเรียนรู้พี่แน็กไป แล้วก็แบบใจดีแบบพี่แน็กหล่อแบบพี่แน็กเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตาคุณแล้วสเปคคุณ type คุณเนี่ยต้องเป็นยังไง
กามินครับ
สั้นๆ ง่ายๆ
ลองผมตอบแตงโมดิ หยอกหยอกหยอกกามินกามิน
เออ